สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนในพระเครื่องรางกับผมทีมเทวธรรมนะครับ ประวัติวัตถุมงคลที่จะนำเสนอใน EP นี้จะเป็นเหรียญเศียรหลักเมือง เหรียญแสตมป์รุ่นแรก พิธีศาลหลักเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่จัดสร้างโดยพลตำรวจโทสรรเพชญ ธรรมาธิกูล ซึ่งประวัติของท่านนั้น ท่านเกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2483 ตำบลท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบปริญญาตรี นิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ปี พุทธศักราช 2508 เป็นผู้ออกแบบเสาหลักเมือง ศาลหลักเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช อันเป็นแม่แบบของศิลปะศรีวิชัยโบราณ และเป็นต้นแบบของศิลปะไทย และศิลปะเขมร ได้รับการยกย่องว่าเป็นเสาหลักเมืองประเภทแปดหน้าที่งดงามที่สุด พลตำรวจโทสรรเพชญ ธรรมาธิกูล ท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 รวมอายุได้ 83 ปีครับ ขออนุญาตขายของหน่อยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากลงทุนในพระเครื่องรางกับทางเรานั้น จะมีบริการพิเศษดีๆยังไง มาติดตามกันเลยครับ 1. รับประกันแท้มาตรฐานสากลนิยม บริการตั้งแต่วันแรกที่เช่าไป 2. เมื่อท่านเบื่อ อยากเปลี่ยน สามารถเทิร์นเปลี่ยนได้ตลอดเวลา 3. ทุกองค์ที่เช่าไป รับประกันเช่าคืนขั้นต่ำ และรับประกันเช่าคืนไม่จำกัดระยะเวลา 4. หรือว่าถ้าหากยังไม่อยากขายคืน ยังอยากเก็บไว้ แต่มีเหตุผลให้ใช้เงินด่วน มีบริการรับจำนำ 5. อยากลงทุน แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินก้อน มีบริการผ่อน ดอกเบี้ย 0% 6. สำคัญที่สุดครับ แนะนำว่าอยากให้ลงทุนด้วยความชอบและศรัทธาก่อน อย่าเก็บไว้เพื่อการเก็งกำไรเพียงอย่างเดียว เพราะสินทรัพย์ทุกอย่างราคามีขึ้นลง พระเครื่องรางก็เช่นกันครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากเช่าลงทุน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลไหน ของหลวงพ่ออะไร สามารถทักเข้ามาพูดคุยเป็นเพื่อน สอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook ทีมเทวธรรม หรือที่เบอร์ 0969394497 ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ เอาละครับ ก็มาถึงช่วงวัตถุมงคลแล้วนะครับ สำหรับวัตถุมงคลที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็น เหรียญเศียรหลักเมือง หรือ เหรียญปลดหนี้แสตมป์รุ่นแรก พิธีศาลหลักเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดสร้างขึ้นเพื่อพรี และจำหน่ายหาทุนสร้าง ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช เนื่องในโอกาส ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณา โปรดเกล้า ทรงพระสุเหร่า และทรงเจิมยอดชัยหลักเมืองนครศรีธรรมราช เมื่อวันจันทร์ที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2530 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 9 ปีเถาะ ซึ่งจัดสร้างด้วยกัน 2 แบบ คือ 1. แบบมีห่วงไม่มียันต์ และ 2. แบบมียันต์แต่ไม่มีห่วง โดยเป็นเหรียญเนื้อโลหะ ประกอบด้วยส่วนผสมของทองคำ เงิน นาค ที่องค์ราชันดำจตุคามรามเทพ ลงคาถาอาคม ยันต์หัวใจธรณี หัวใจมนุษย์ ยันต์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของชาวศรีวิชัย โดยรุ่นนี้มีการปลุกเสกก่อนหน้านั้นแล้ว รอบหนึ่ง ซึ่งก็คือวันที่ 16 กรกฎาคม ทำพิธีปลุกเสกกลางทะเล โดยออกจากท่าเรือที่ปากพนัง ไกลจากชายฝั่งประมาณ 20 กว่ากิโลเมตร ว่ากันว่าท้องทะเลในวันนั้น ลมคลื่นปั่นป่วนมาก ทั้งลมทั้งพายุ แต่ในบริเวณรอบๆที่ทำพิธีนั้น ไม่ปรากฏว่ามีลมหรือฝนอยู่ในบริเวณดังกล่าวเลย นอกจากนั้น พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ ราชเดช ยังได้ประกอบพิธีปลุกเสกกลางหาว ณ ศาลหลักเมือง โดยพระอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคม แห่งสำนักเขาอ้อ จึงครบถ้วนตามพิธีของชาวศรีวิชัยครับ และเหตุที่ได้ชื่อว่า เหรียญแสตมป์นั้นเพราะ เหรียญ สร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดเท่ากับแสตมป์ และที่มาของชื่อ ปลดหนี้นั้นมีเรื่องเล่าว่า ตอนจัดสร้าง องค์พ่อบอกทำเหรียญแบบมีห่วงไว้ด้วย คนจนๆ คนที่อยากได้ จะได้นำเอาไปแขวนกันได้เลย ไม่ต้องนำไปเลี่ยมกรอบใช้ ให้เสียเงินเสียทองอีก แขวนแล้วคนจนๆจะได้หลุดหนี้หลุดสินกันบ้าง เมื่อหมดหนี้หมดสินจะได้มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้จะได้ร่ำรวย
ก่อนที่เราจะไปดูตำหนิเก๊แท้ของเหรียญนี้ว่าดูยังไงนะครับ ผมอยากจะ นำพาทุกท่านมาชมกับ ความหมายความงดงามและศิลปะของวัตถุมงคลรุ่นนี้กันก่อนนะครับนี่ อย่างนี้อย่างเหรียญนะครับที่ทุกท่านเห็น เรียกว่า เหรียญเศียรหลักเมืองพิธีศาลหลักเมืองรุ่นแรกปี 30 นะครับ ก็คือ เหรียญแสตมป์หรือเหรียญปลดหนี้นั่นเองนะครับ เหตุผลที่ได้ชื่อว่าเป็นเหรียญแสตมป์ก็เพราะว่า เหรียญมีลักษณะ สี่เหลี่ยมเล็กๆคล้ายดวงแสตมป์นั่นเองนะครับ และในส่วนที่ ชื่อว่าเหรียญปลดหนี้นั้นในตอนที่สร้างครับ ท่านให้สร้างเหรียญแบบมีหูซึ่งก็คือแบบนี้ ไว้ด้วยครับ เพื่อให้ที่คนไม่มีเงินครับ จะได้นำเหรียญไปแขวนใช้ได้เลยครับนี่ที่มาจะเป็นแบบนี้นะครับ และสำหรับเหรียญแสตมป์นี้นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด2พิมพ์ก็คือ พิมพ์มีหูและพิมพ์ไม่มีหูครับ เหรียญนี้จะเป็นพิมพ์มีหูนะครับ แล้วก็เราจะ มาดูกันครับว่า ศิลปะครับสำหรับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็น จำลองมาจากส่วนยอดของศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ จะเป็นรูปตาสุริยันจันทราครับ ประกอบด้วยรูปพระราหูอมพระอาทิตย์นะครับ อมพระอาทิตย์พระจันทร์ครับ ด้านข้างนี้ ข้างตรงนี้นะครับ เรียงรายวงกลมเป็น8ทิศครับ ภายในเป็นรูปกงจักรอันเป็นสัญลักษณ์ของ วงจรวัฏจักรนะครับ เห็นไหมเห็นกงจักรใช่ไหมครับนี่ กงจักรอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ลายล้อมด้วยกลุ่มดาว 12 นักษัตรครับ ภายในกงจักรจะมีกลุ่มดาว 12 นักษัตรเห็นไหมครับ จะเล็กๆตรงนี้ครับ นี่ครับ ความหมายของ 12 นักษัตรก็เปรียบได้กับ โครงสร้างของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกครับ ที่ระบบสุริยะจักรวาลของเรารวมอยู่ด้วย ตรงกลางทำเป็นรูปดวงชะตาของวันสำคัญที่ยิ่งใหญ่ครับ ครับ ตรงกลางตรงนี้เป็นดวงชะตาของวันสำคัญที่ยิ่งใหญ่ครับ แล้วก็สำหรับวิธีดูตำหนินะครับ ก็คืออย่างแรกเลยครับ ดูความคมชัดของเหรียญครับเห็นไหมครับ เหรียญนี้ทุกรายละเอียดจะมีความคมชัดครับ ถ้าท่านลงกล้องส่องเส้นตรงนี้นะครับ จะเห็นความละเอียดคมชัดของเส้นครับ ผิวเหรียญเห็นไหมครับ ผิวเหรียญมีความเรียบตึงครับ ของเก๊จะไม่มีแบบนี้ครับ แล้วก็ที่ส่วนตัวผมใช้ดูอีกก็คือติ่งครับ เห็นไหมครับ ติ่ง ตรงนี้ครับ ติ่งมุมบนขวาตรงนี้ผมจะใช้ดูครับ เหรียญแท้จะมีครับ ตรงติ่งตรงนี้และ จุดตายที่นักเล่นเหรียญแสตมป์ใช้ดูก็คือ ขอบตัดนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ขอบตัดตรงนี้ ขอบตัดตรงนี้จะเป็นนี่ครับ เห็นไหมครับ ซี่ผมจะเรียกว่าแง่งฟันหนูนั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็นจุดตายเลยครับ ทุกเหรียญต้องมีครับ สำหรับเหรียญมีหูครับ แล้วก็พุทธคุณของเหรียญแสตมป์นะครับ จะพุทธคุณครอบด้านนะครับ โดยเฉพาะการปลดภาระหนี้สินครับ และราคาของเหรียญนี้นะครับ ปัจจุบันจะอยู่ที่หลักหมื่นครับ ทั้งนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับสภาพความสวยความนิยมและ สภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆครับ เหรียญปลดหนี้แสตมป์
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ที่เป็นการนำเสนอประวัติ และวัตถุมงคลเหรียญแสตมป์นะครับ ถ้าวันไหนว่างๆผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวไปทำบุญกันที่ ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวครับ สำหรับ EP ต่อไปนั้นจะเป็นประวัติและวัตถุมงคลของพระเกจิรูปไหนโปรดติดตามครับ สุดท้ายนี้ฝากทุกท่านคนละ1ไลค์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ